ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วน รายชื่อจังหวัดเปลี่ยนกระทันหัน รับมือพายุฤดูร้อนล่าสุด 55 จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ 29 เมษายน ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนในวันพรุ่งนี้ 30 เมษายน จนถึง 1 พฤษภาคม 2565 เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เนื่องจากประกาศในฉบับที่ 4 ฉบับปรับปรุงล่าสุด ลงวันที่ 19 เมษายน 2565 ในวันนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับ 1-2 พฤษภาคม บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ปกคลุมภาคเหนือ อีสาน และทะเลจีนใต้ ไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงทำให้มีพายุฤดูร้อน บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ระวังอันตราย และหลีกเลี่ยง การอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ขอให้เพิ่มความระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง อาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้ เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ